พี่ใหม่ลองเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นไง
มัน เรื่องราวผีๆมันแบบ มันนานละตอนนั้นกูว่ามันประมาณ น่าจะมีเป็น10 ปีแล้ว คือตอนนั้นยังทำ production กับเพื่อนๆเฮฮา ถ่ายตัดกันเอง ก็คือเรานั่งรถ ตู้ไปเที่ยวกันไปทำงานกัน ขากลับมันก็ง่วงอ่ะไม่มีอะไรทำไอ้ก็เพื่อนพี่คนหนึ่งก็ เล่าเรื่องผีขึ้นมาเล่าเรื่องผีมันก็เป็น ผู้หญิงชุดดำมันช่วงนั้นมันเป็นเรื่องของผู้หญิงชุดดำกับวัดอันนึงอ่ะแล้วมันเหมือน ที่เกี่ยวกับ น่าจะโดนรถไฟหรืออะไรทับสักอย่างจำไม่ได้นะอะไร
อันนี้คือย้อนไปประมาณกี่ปีอะพี่
ทำนองนี้แหละ 10มี10อ่ะมี10แน่นอน
10 ปีที่แล้วแล้วไงต่อครับ
พูดชื่อวัดได้ไหมนึกออกละ
อ่าบอกบอก
แล้วเดี๋ยวมึงไปลองกันนุดตู้กันเอาเองแล้วกัน
ได้วัดอะไร
วัดเสมียนนารี แล้วจะมีผู้หญิงชุดดำเกี่ยวทางรถไฟหรือเกี่ยวกับอะไรที่แบบผู้หญิงชุดดำอ่ะ
ครับ
สักอย่างอ่ะโดนทับหรืออะไรไม่แน่ใจแต่แค่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงชุดดำแล้วก็มีแท็กซี่หรือมีอะไรไปรับก็จะแบบโดนนี่โดนนั่นกันมาใช่ไหม
อ่ะอ่า
คนมีคนเห็นรอยกันไปไอเราก็ฟังนู่นฟังนี่ไปก็ ผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว ก็เฉยๆไม่ได้อะไรก็มีเพื่อนอีกคนนึงแบบ สนุกปากเขาไงครับก็จะแบบพูดแบบ ว่าสวยว่าวะโหแหลมเปล่า นี่เฮ้ย
เข้าใจก็คือแบบว่า ท้าทายเอาแนวลบหลู่ล้อเลียนล้อเลียน
ก็สมัย ล้อเลียนดีกว่า จริงๆก็ลบหลู่แหละ <laughs> ก็ล้อเลียนเล่นอันนี้กันไปแบบเพราะผู้หญิงนี่นั่นโน่นนั่นอะไรกันไปเล่าไปสักพักไอ้เราก็แบบไปง่วงไป ไม่ก็ไม่ได้อะไรสักพัก ขับรถไปเรื่อย ไอ้รถตู้ ยางระเบิด ตุ้ม ทุกคนก็แบบเอ้า
อืม
อะไรวะ กำลังจะกลับบ้านกลับดึกอีกไอ้กลับได้กลับเย็นอีกแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งถ่ายกันเสร็จอะไรเงี้ยอ่ะ
อ่า
พอคราวนี้รถมันยางระเบิดปุ๊บคราวนี้มันก็แบบ บี้เลยบี้กับไอ้ข้างๆมันเป็นรถบรรทุกเหมือนกันไอ้เฮียนั่งแบบนั่งเก่งกันอยู่มันเสียหลักอ่ะมันก็จะบี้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 จะแบบคนขับบอกเดี๋ยวขอพี่จอดไอ้อะไรนะไอ้เกาะกลาง
อ่า
พี่ต้องจอดแล้วล่ะบอกว่าจอดแล้วจอดแล้วพี่ขับขนาดนี้อย่าเบียดกูก็เฮียเสียวอยู่
อืม
เพราะว่า10 ล้อมันก็จะแบบอยู่ข้างไงเฮียเราก็แบบ หวาดเสียวนั้นอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นเริ่มนิ่งไปนะครับเพราะว่าล้อระเบิดอยู่อะ
อ่า
ปุ๊บไปจอดตรง เกาะกลางที่มันจะเป็นระหว่างทางแยกอะแต่จำไม่ได้ว่าเกาะกลางตรงนั้นมัน อะไรป้ายมันอยู่ตรงไหนอะไรไงเพราะไม่ได้ดูอะไรเงี้ย
เออ
ถึงเกาะกลางเสร็จปุ๊บพี่เองอะ จะไปอยู่ด้านหน้าสุด ของแก๊งกลุ่มเนี้ยไอ้รถตู้ก็จอดชิดตรงนู้นสุดนะ
เออ
อยู่ข้างหน้าสุดก็จะเห็นรถตู้จอดเห็นเพื่อนๆพี่ๆยืนคุยกันนั่นโน่นเรายืนอยู่ข้างหน้าเพื่อคอยบอกรถโบกรถว่าแบบรถมันเสียหลบหรือไปนู้นนี้หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้ เพื่อนผมคนเดิมครับ <laughs> ยังเกิดพูดขึ้นมาต่อ
เอายังแซวไม่เลิกยังแซวไม่เลิก
ชุดดำต่อละอะไรก็ของเขาอ่ะไม่มีนั่นนวลผมก็ได้ยินไม่ค่อยชัด
เออ
แต่รู้ว่ากำลัง พูดถึงผู้หญิงชุดดำ
อืม
ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยแต่ล้อกันต่อ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จผมเองเนี่ยอ่ะพี่เองก็อยู่พี่เองอยู่ข้างหน้าสุดเลยก็แบบ มองดูพี่เขาสักพัก รู้สึกเหมือนมีใครสะกิดด้านขวาจำได้แม่นเลยสะกิดไหล่ขวาแรงๆเลยตอนแรกเราก็คิดว่าเพื่อนคงทักเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยรถหรืออะไรเงี้ยมาให้เราแบบ ขยับเข้าไปหน่อยใช่ไหมจะได้แบบเฮ้ยเหี้ยมันดูมันเรายืนอยู่
อ่า
บนแถวไอ้หน้าสุดอะไรเงี้ยเขากลัวรถอะไรจะเฉี่ยวอะไรเงี้ยก็เหมือนมันสะกิดไอ้เราก็เฮ้ยหันไปว่าไหนรถวะอะไรเงี้ย
เออ
หันไปปุ๊บอ้าว ป้ายครับป้ายเขียนว่าวัดเสมียนนารีครับผม
อย่าดู
กูแบบนี้ให้ขนลุกเลยเนี่ยไอ้สัส
เนี่ยนี่ขนาดผมฟังไปแล้วรอบหนึ่งที่พี่เล่านะเว้ยแล้วพอพี่พูดให้พี่พูดว่าวัดเสมียนนารีอ่ะผมแม่งก็ขนลุกอีกอ่ะคือแม่ง
ใช่ มันแบบไอ้เหี้ยเล่าทุกครั้งคือกูโดนเองไง
เออ
ก็คือถ้าเป็นลมหรือเป็นอะไรมึงจะไม่หันปั๊บเข้าใจป่ะ
อ่า
ไม่รู้ไม่ได้เข้าข้างหรือไม่ได้อะไรนะแต่แบบ หรือถ้ามันมีอะไรมาลมหรืออะไรก็ไม่รู้เลยแค่ลมมันจะไม่มึงไม่หันควับป่ะแต่ถ้ามึงมีคนเรียกมึงอ่ะมึงจะหันไปแบบประมาณเฮ้ยอะไรวะ
เออ
ใช่ไหมไอเราก็เข้าใจว่าอะไรวะรถมาเหรอหรือแบบ
ใช่
มีอะไรหล่นหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
กูหันควับไปเท่านั้นแหละ มึงคิดดูการหันควับของกูทำไมกูต้องหันไปแล้วเห็นป้ายอ่ะ โอ้โหกูแบบ
คือจังหวะคือซิทคอม
จังหวะมึงแบบ
ซิทคอมมาก
จังหวะมึง
หนังผีอ่ะ
เฮ้ย มันตึงแต่ไม่โป๊มันถึงแล้วแบบเฮ้ยแล้วเงียบแบบโอ้โห
อ่ะแล้วจะ
ยังไม่พอ
เออเออ
ผมช็อกคนเดียวไม่ได้ พี่ก็เห็นปุ๊บไอ้เหี้ยช็อกไปแป๊บนึงเชียแม่นี่มันเรื่องมันอะไรวะเนี่ยแล้วก็เดินไปหาไอ้เพื่อนคนที่ยังสนุกกันอยู่ตอนนั้น
อ่า
บอกเฮ้ย
ยังสนุกปากอยู่อ่า
ยังสนุกอยู่ยังเฮ้ยมันจะสวยงามมันจะโหยนมนมหรืออะไรไม่รู้
เออ
ก็เดินไปเฮ้ย พวกพี่ๆครับผมว่าพี่ๆรบกวนหันไปดูข้างๆนี่ไง เราว่าเราน่าจะหยุดกันแล้วล่ะ หลังจากที่คนหันไปก็ทุกอย่างก็ dead air แล้วก็เงียบไป พักใหญ่ๆเลยทีเดียว
เออก็คือพอปุ๊บซ่อมรถขึ้นรถเสร็จก็คือแบบ
ยังแป๊บนึงจากนั้นเสร็จพอ dead air เสร็จปุ๊บพี่คนขับก็แบบรู้สึกแบบเขาฟังมานานแล้วไง
อืม
แต่เขาไม่ได้กล้าพูดอะไร เพราะเขาก็ไม่ได้สนิทกับเรา
อ่า
เขาก็เดินมาบอกโอ้ยพี่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่อยากจะเบรกอะไรกันตรงนั้นมันไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมเพิ่งเปลี่ยนยางมาทั้งสี่ล้อดิ แล้วก็ปล่อยให้เราคิดต่อไปแล้วเขาก็เดินไปซ่อมรถต่อ ก็แบบ
โอ้
อ่ะโอเคขึ้นรถกลับ ขากลับถึงออฟฟิศก็เป็นอะไรที่เงียบ
อืม
เชียบ
เงียบเลย เป็นผม
เลยดีกว่า
เป็นผมผมก็เงียบเงียบมากแหละคือมัน
ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วทุกอย่างน่าจะเคลียร์แล้วพอเฮ้อะ
คือ อืมคือมันไม่ได้น่ากลัวเว้ยพี่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออเฮียจังหวะมันได้อะจังหวะมันเป๊ะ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 ฟังก็ขนลุกอะ
เออ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรเว้ยพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเออก็เรื่องพวกนี้ทั่วไปอะไรเงี้ยเออ
เออ เออแต่ว่า
แต่แบบนั้นจริงๆสะดุ้งจริง
นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยถ้าสมมติถ้าสะกิดไหล่อื่นหรือสะกิดทั้งเราก็จะหันไปไม่เห็นถูกต้องไหม
อ่า
อันนี้สะกิดปั๊บหันไปอุ้ย
สะกิดเหมือนแบบแรงแรงแบบให้หันมามองอ่ะใช่เหมือน
เออเหมือนแบบทักเราเฮ้ยบี้เอ้ยระวังรถหรือเอ้ยหลบตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ย
เออเออ
เราก็จะแบบเฮ้ยเออตัวเราจะกระตุกหันไปอะไรเงี้ย เออ
อืม โอเคมากขอบคุณมากพี่เราผมว่ารอบแรกมันดีกว่าเยอะแต่อันนี้ก็โอเคแหละ
พยายามอยู่ไงเหี้ยแต่รอบแรกไม่หรอกรอบแรกจริงมันก็ประมาณนี้แต่ว่าแค่มึงยังไม่เคยได้ยินแล้วมันดูเซอร์ไพรส์กว่าละไอ้พอรอบสองมันพอเดาอะไรได้ออกบ้าง
อ่า
กูก็พยายามหาทางเบี่ยงไว้
ได้ได้ได้โอเคตามนั้นที่งานเราก็ว่ากัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับขอบคุณครับ